ผมทำธุรกิจเสื้อผ้าสตรีทแฟชั่น กล้าเปลี่ยนแผนการตลาดโดยการสร้างตัวแทนจำหน่าย ทำให้เป็นจุดก้าวกระโดดของแบรนด์ Seven Street แบรนด์มีคนรู้จักมากขึ้น และสินค้าถูกกระจายไปทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็ว Seven Street ทำธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้าสัญชาติไทยแรงบันดาลใจจากนิวยอร์กนะครับ ของเราจะเป็นเสื้อผ้าแนว streetwear คอลเลกชันเสื้อผ้าของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายใส่ได้ทุกฤดูกาลคอนเซปต์เราจะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆด้วยกัน หนึ่ง คือมีดีไซน์ที่ทันสมัย สอง มีคุณภาพสินค้าที่ดี และข้อ สาม มีราคาไม่แพงทุกคนสามารถเข้าถึงได้ จุดเริ่มต้นของเราเราเปิดร้านแรกที่แพลทินัมประตูน้ำทำธุรกิจไปสักพักเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าการมีหน้าร้านเพียงร้านเดียวเนี่ยมันเป็นธุรกิจเชิงลับก็คือเหมือนกับรอลูกค้าเดินเข้ามาซื้อถ้าวันไหนไม่มีลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็ยอดขายไม่ดีเราก็คิดเอ๊ะจะทำยังไงดีว่าจะทำให้ทุกๆคนในประเทศเนี่ยรู้จักสินค้าของเราก็เลยคิดโมเดลหนึ่งขึ้นมาได้ไอเดียจากธุรกิจของอาหารเสริมเครื่องสำอางเนี่ยเขาก็มีการรับตัวแทนจำหน่ายเข้ามาเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะดัดแปลงโมเดลเนี้ยเข้ากับเสื้อผ้ายังไงโดยมีการดีไซน์รูปแบบธุรกิจเนี่ยให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยสามารถทำได้ง่ายแล้วก็ลงทุนน้อยใครๆก็สามารถเป็นได้ลงทุนเพียงหลักพันก็สามารถได้ทั้งเสื้อผ้าและอุปกรณ์ตกแต่งร้านกำไรสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้คืนทุนเร็วไม่ต้องสต็อกเยอะหลังจากที่เราใช้โมเดลตัวแทนจำหน่ายทำให้คนรู้จักสินค้าของเรามากขึ้นสินค้าถูกกระจายไปทั่วประเทศมากขึ้นทำให้เป็นจุดก้าวกระโดดของแบรนด์ปัจจุบันเนี่ยเราได้รับการตอบรับที่ดีมากตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายของเรามีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ สำหรับปีนี้ Seven Street เนี่ยเป็นปีที่ สิบสอง แล้วช่องทางการขายหลักเราก็ยังคงเป็นช่องทางของตัวแทนจำหน่ายปีนี้เนี่ยได้ขยายไปต่างประเทศเยอะขึ้นจากเดิมที่มีพม่าลาวกัมพูชามาเลเซียเนี่ยปีนี้ก็เริ่มเริ่มขยายไปทางสิงคโปร์แล้วก็มีการเจรจากับตลาดทางฝั่งอเมริกาอยู่ด้วยนะครับส่วนของยอดขายของแบรนด์ Seven Street เนี่ยเติบโตต่อเนื่อง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีอยู่แล้ว มีในช่วงโควิดอาจจะมี drop ลงมาบ้างแต่ว่าหลังจากสถานการณ์คลี่คลายแล้วเราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องยอดขายเนี่ยก็ยัง คงมากกว่าร้อยล้านบาทต่อปี ยอดขายหลักๆของเราเนี่ยจะเป็นเสื้อยืดซึ่งปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามแสน ตัวต่อปีอยู่แล้วครับ ด้วยศักยภาพของอุตสาหกรรมเสื้อผ้าในประเทศไทย ทั้งในเรื่องของการตัดเย็บเรื่องของคุณภาพและเรื่องของ innovation ใหม่ๆเกี่ยวกับเนื้อผ้าเนี่ยประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกก็คือแบรนด์ต่างๆระดับโลกเนี่ยเขาก็มาใช้โรงงานในไทย ผมก็อยากให้ทั้งเราแล้วก็อุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยช่วยกันผลักดันให้แบรนด์ไทยเนี่ยไปถึงระดับโลก เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่ตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปสู่ระดับโลกให้ได้ โดยใช้ฝีมือแรงงานแล้วก็อุตสาหกรรมในไทยเนี่ยเป็นหลัก ทางแบรนด์ Seven Street เนี่ยก็ได้มีการทำ Marketing อย่างต่อเนื่อง อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีพรีเซนเตอร์ แท็กภรัณยู แจ๊สชวนชื่น วงไมล์แล้วก็ศิลปินฮิปฮอปยุคใหม่ที่เราคอยสนับสนุน และในปีล่าสุดเนี่ยเราก็ได้มีการร่วมงานกับแจ็คสันหวัง มีการให้ทางลูกค้าของเราเนี่ยได้ร่วมเข้างานแฟนมีตถ่ายรูปกับศิลปินดาราที่ชื่นชอบ ปัญหาของการทำธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยคือเรื่องของการบริหารจัดการสต็อก การบริหารจัดการสต็อกที่ดีเนี่ยควรจะบริหารจัดการให้สต็อกเนี่ยมีจำนวนน้อยที่สุด ไม่น้อยเกินไปที่จะเสียโอกาสการขาย ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเรียนจบทางด้านวิศวะมาก่อน เรื่องการจัดการบริหารสต็อกและการสั่งผลิตเนี่ยผมเลยเอาหลักการของ Milk Run มาใช้ Milk Run ก็หมายถึงเช่นการส่งนมอย่างเงี้ยเราต้องส่งปริมาณที่เหมาะสมไม่ให้นมหมดอายุ ทางเราก็เอาหลักการนี้มาใช้ จะมีการปรับวิธีการสั่งผลิตทั้งของเราแล้วก็ทางโรงงานที่ผลิตเสื้อผ้าให้เราเนี่ยมีการวาง forecast ที่เหมาะสม แล้วก็ส่งของเข้ามาเนี่ยในวันเวลาที่เรากำหนด ตอนนี้เราก็ได้มีการนำเอาโปรแกรมเนี่ยไว้มอนิเตอร์สต็อกโดยเฉพาะ โดยจะมีการแสดงสถานะ เช่นถ้าโชว์สีเขียวเนี่ยแสดงว่ายังมีของอยู่ สีเหลืองสินค้าจะน้อย สีม่วงรอผลิต หรือสีขาวคือสินค้าที่เลิกผลิตแล้ว เพื่อให้ทางเราแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยสามารถมีการมอนิเตอร์สต็อกได้ตลอดเวลาเพื่อใช้ในการวางแผนการผลิต ตลอดเวลาที่ทำธุรกิจมาเนี่ยผมก็เจอปัญหาหลายๆอย่างทั้งปัญหาเบาปัญหาหนัก ส่วนพวกนี้มันไม่เข้าเลยเว้ยอันไหนมันจะเข้ามาก่อน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยผ่านพ้นมันมาได้ก็คือผมคิดเสมอว่าชีวิตคนเรามันเริ่มใหม่ได้ทุกวัน อะไรที่พลาดไปแล้วแล้วเราแก้ไขไม่ได้อะเราก็หยุดคิดแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงแล้วก็เริ่มใหม่ในทุกๆวันเราก็คิดซะว่ามันเป็นประสบการณ์ก็ขอให้คิดว่าพรุ่งนี้เราก็เริ่มใหม่ถ้าเจอปัญหาอีกไม่ได้อีกเราก็เริ่มใหม่ในทุกวันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เองครับ เมื่อธุรกิจเดินทางมาถึงจุดหนึ่งที่ต้องเริ่มขยายตัวละ เพราะว่าเราก็สร้างแบรนด์เพิ่มทั้ง The Sign แล้วก็ Seven Street Original เนี่ยทำให้เราต้องการเงินลงทุน ก็เลยจำเป็นที่จะต้องคุยกับทางแบงก์ ก็เลยเลือกใช้ ธนาคารไทยเครดิตที่เข้ามาเป็นเจ้าแรกๆ ก็รู้สึกว่าพนักงานของไทยเครดิตเนี่ยก็ให้การบริการที่ดี มีความเข้าใจในธุรกิจ แล้วก็มีความพยายามในการช่วยเหลือด้านต่างๆ ของเราได้เป็นอย่างดี เราก็เลยเลือกใช้ธนาคารไทยเครดิตเนี่ยที่จะมาเป็นผู้ร่วมสร้างธุรกิจไปด้วยกัน แล้วก็จะเติบโตไปด้วยกันครับ
SME กล้าให้ คุณกล้าก้าว เรากล้าให้ ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ